สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG Indie Gaming ช่องเกมอินดี้เพื่อคนอินดี้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้เราอยากที่จะมาพูดถึงเกมอินดี้แนว Visual Novel กันค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยจะจัดอยู่ในเรทเกมเด็กดีค่ะ ซึ่งเราคัดมาทั้งหมด แปดบวกสอง เกมค่ะ แปด เกมนั้นจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ไอ้บวกสองเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเกมแรกกันด้วยบรรยากาศชิลๆกับเกม Coffee Talk นะคะ ในเกม Coffee Talk เนี่ย เราจะได้สวมบทบาทเป็นบาริสต้าของคาเฟ่แห่งหนึ่งในโลกโมเดิร์นแฟนตาซีนะคะ จะเป็นโลกที่ผสมโลกปัจจุบันของเราเนี่ยเข้ากับธีมแนวแฟนตาซีค่ะ ก็คือจะมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่เราสามารถพบเห็นได้ตามเกมหรือว่านิยายแนวแฟนตาซีนะคะ อย่างเอลฟ์หรือว่าออกหรือว่าเผ่าครึ่งสัตว์ก็ตามนะคะ ซึ่งสำหรับเกมนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะได้อ่านเนื้อเรื่องของตัวละครที่เข้ามาในคาเฟ่ของเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการชงกาแฟตาม requirement หรือว่าตามแนวทางของเราให้กับเขานะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดื่มกาแฟนะคะ อาจจะเข้าไม่ถึงในเรื่องธีมของกาแฟเท่าไหร่ แต่เราว่าตัวเนื้อเรื่องของ Coffee Talk เองเนี่ยก็สามารถอ่านได้เพลินๆ สนุกดีค่ะ เป็นหนึ่งในเกมแนว Visual Novel จากทีมอินดี้ที่เราแนะนำเลยค่ะ เอาละค่ะ และเมื่อพูดถึง Coffee Talk กันไปแล้ว เราก็ต้องขอพูดถึงเกม plus one เกมแรก หรือว่าภาคต่อของ Coffee Talk นั่นเองค่ะ กับ Coffee Talk Episode สอง Hibiscus and Butterfly นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครชอบเกมภาคแรกอะเนี่ย เราก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าต้องลองหาภาค สอง มาเล่นต่อ และข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมภาคนี้จะวางจำหน่ายภายในปีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเล่น Coffee Talk มาแล้วเนี่ย และอยากได้ feel แบบเดิมอีกเนี่ย ก็รอจัดได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ในเมื่อพูดถึงเกมชงกาแฟแล้วเนี่ย ก็คงจะพลาดพูดถึงเกมชงเหล้าในตำนานของเกมอินดี้ไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือ Valhalla Cyberpunk Bartender Action นั่นเองค่ะ Valhalla นี่เป็นหนึ่งในเกมอินดี้แนว Visual Novel ที่ผสมผสาน gameplay ได้อย่างลงตัวเข้ากับธีมมากเลยนะคะ โดยผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นจิลที่ทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ในบาร์แห่งหนึ่งในโลก cyberpunk ค่ะ ซึ่งในแต่ละวันก็จะได้เจอเหล่าลูกค้าที่มีเสน่ห์แล้วก็เรื่องราวที่แตกต่างกันไปนะคะ โดยเราก็ต้องดูว่าเราจะผสมเหล้าตามที่เขาร้องขอ หรือว่าเราจะเลือกแนวทางที่แตกต่างที่เรามองว่าเหมาะกับเขามากกว่าค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่ฉากจบที่เราจะได้รับที่แตกต่างกันนะคะทำให้ Valhalla เป็นอีกหนึ่งเกมอินดี้แนว Visual Novel ที่เราแนะนำว่าเพื่อนๆควรต้องลองเล่นดูสักครั้งหนึ่งค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่เคยได้ลอง Valhalla ไปแล้ว แล้วยังต้องการอีกนะคะ เราก็มีเกม plus one อันที่สอง มาแนะนำอีกค่ะ นั่นก็คือเกมภาคต่อของ Valhalla อย่าง Nirvana Cyberpunk Bartender Action ค่ะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเนื่องจากทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกว่ามีประเด็นในเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเขียนยากอยู่ทำให้ตัวเกมเนี่ยยังไม่เสร็จสักที เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าที่มันเลื่อนมา สอง ปีแล้วเนี่ยจะสามารถออกมาให้พวกเราได้เชยชมกันภายในปีนี้หรือเปล่านะคะ สำหรับเกมที่อยากที่จะพูดถึงเป็นเกมถัดไป คราวนี้ก็วนเวียนกลับมาที่ร้านกาแฟกันอีกแล้วนะคะ แต่คราวนี้เป็นร้านกาแฟของวิญญาณคนตายหรือ Necrobarista ค่ะ ก็คือร้านกาแฟร้านนี้จะเป็นจุดที่วิญญาณคนตายเนี่ยค่ะ จะเดินทางมาหลังจากที่ตายได้ไม่นานนะคะ เพื่อมาทำใจแล้วก็คิดทบทวนถึงเรื่องราวที่ผ่านมาของชีวิตก่อนที่จะเดินทางไปยังโลกหลังความตายนะคะสำหรับเกมนี้จะแตกต่างจากเกมที่ผ่านมาหน่อยตรงที่มาในสไตล์สามมิติค่ะ ถ้าเกิดใครชอบเกมแนวนี้เราก็แนะนำว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ต้องลองเล่นดูเลยค่ะสำหรับเกมในลำดับถัดไปที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ เราขอพูดรวม ดี แอล ซี Content แล้วก็ภาค สอง ของเขาเลยนะคะ นั่นก็คือ Monster Prom นั่นเองค่ะ ซึ่งใน Monster Prom เนี่ยค่ะ เราจะได้สวมบทบาทเป็นหนึ่งใน สี่ ตัวละคร ที่จะมาจีบตัวละครที่จะเป็นผู้ที่ไปร่วมงาน prom กับเรานะคะ โดยจุดเด่นที่แตกต่างจากเกมแนว Visual Novel หรือเกมจีบสาวอื่นๆเนี่ยก็คือ ในเกมนี้เพื่อนๆสามารถเล่นพร้อมกันทั้ง สี่ คน แล้วก็แข่งกันในการจีบตัวละครได้นะคะ โดยเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครกำลังเล็งคนไหนอยู่ ก็อาจจะทำให้มีdynamic ที่น่าสนใจเกิดขึ้นมาได้ค่ะและนอกจากเกมภาคหลักในภาคแรกกันเนี่ย ก็มีตัว ดี แอล ซี ซึ่งเป็นเทอม สอง ออกมาให้เพื่อนๆสามารถจัดเพิ่มเติมได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครเล่นแล้วเนี่ย อยากที่จะเล่นต่อใน setting ที่แตกต่างไปเลยเนี่ย ก็สามารถจัด Monster Prom ภาค สอง มาเล่นได้ค่ะ เอาละค่ะ มาต่อกันอย่างรวดเร็วกับเกมในอันดับถัดมาที่เป็นต้นไอเดียของคลิปนี้ของเราอย่าง Love Esquire กันดีกว่า Love Esquire เป็นเกมแนว Visual Novel กึ่ง Simulation ที่เราจะได้สวมบทบาทเป็นลูกกระจอกของฮีโร่ที่ใฝ่ฝันอยากที่จะมีฮาเลมเป็นของตัวเองนะคะ แค่เกริ่นก็ฟังดูน่าสนใจเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรามองว่าเกมนี้โดดเด่นที่สุดก็คือมุกตลกในเกมค่ะ คือมันมีมุกตลกที่คนเล่นเกมแนว Visual Novel หรือว่าเกมแนวจีบสาวทั่วไป และคนที่เล่นเกมแนว อาร์ พี จี หรือว่าเกมแนว Simulation เนี่ยจะเข้าใจได้ทันทีเลยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบเกมแนวจีบสาวที่มีgameplay แบบ Simulation แล้วก็ อาร์ พี จี ผสมอยู่ด้วย แล้วก็มีเนื้อเรื่องที่ไม่ซีเรียสมากเกินไปเนี่ย Love Esquire ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เราแนะนำเลยค่ะ
You're no hero, but one day, this could be you!
และถ้าเกิดพูดถึงเกมอินดี้แนว Visual Novel ที่มีระบบ gameplay อยู่แล้วด้วยเนี่ย ก็คงจะพลาดที่จะพูดถึงเกมนี้ไปไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือ Library of Ruina นั่นเอง จริงๆ แล้วเนี่ย Library of Ruina เนี่ย น่าจะจัดได้ว่าเป็นเกมแนว Party Based Deck Builder นะคะ ที่มีระบบ gameplay ที่เข้ากันกับธีมของเนื้อเรื่องมากเลยค่ะ ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ย เราจะได้รับบทเป็นบรรณารักษ์ที่ทำหน้าที่ดูแลห้องสมุดค่ะ แล้วเราก็ต้องต่อสู้กับเหล่าผู้บุกรุกห้องสมุด ซึ่งพอเราเอาชนะได้แล้วเนี่ย พวกผู้บุกรุกเนี่ยก็จะกลายเป็นหนังสือในห้องสมุดของเราค่ะ โดยเป้าหมายของเราเนี่ยเราต้องการที่จะตามหาหนังสือที่สมบูรณ์แบบที่สุด ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าตัวละครเอกของเราเนี่ยจะสามารถหาสิ่งที่ต้องการเจอหรือเปล่า และเนื้อเรื่องลึกๆของมันเนี่ยจะเป็นยังไง และสำหรับคนที่กังวลว่าจะไม่เข้าใจเนื้อเรื่อง ถ้าเกิดว่าไม่เคยเล่นเกมภาคก่อนอย่าง Lobotomy Corporation เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่า Library of Ruina เนี่ยเป็นแค่เกมที่อยู่ในจักรวาลเดียวกัน ถึงแม้เพื่อนๆจะไม่เคยเล่น Lobotomy Corporation มาก่อนเนี่ยก็สามารถเข้าใจถึงเนื้อเรื่องของ Library of Ruina ได้ค่ะ
당신의 책을 찾으실 수 있기를.
สำหรับเกมถัดไปใน list นี้นี่เราคิดว่าเหมาะกับคนที่ชอบอนิเมะหรือเกมแนวสไตล์ไซไฟมากเลยค่ะ เช่นเราเป็นต้นนะคะ นั่นก็คือเกม OPUS Echo of Starsong ค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนอกจากธีมแล้วก็งาน art แล้วเนี่ยก็คือเพลงค่ะ เกมนี้นี่โดนใจเราในเรื่องเพลงมากเลย ตัวอย่างจากที่เพื่อนๆอาจจะได้ลองฟังในช่วงที่เราเว้นไว้พักหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแนวหญิงสาวชายหนุ่มผจญภัยตามหาอะไรบางอย่างในห้วงอวกาศแล้วเนี่ย OPUS Echo of Starsong ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เราขอแนะนำเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วแล้วเราก็มาถึงเกมอินดี้แนว Visual Novel เกมสุดท้ายที่เราอยากที่จะพูดถึงใน list นี้กันแล้วนะคะ นั่นก็คือ GNOSIA ค่ะ GNOSIA เป็นเกม Visual Novel อาร์ พี จี แนว Roguelite ฟังแล้วรู้สึกแปลกใจไหมคะว่า Visual Novel สามารถมีแนว Roguelite ได้ด้วย ซึ่งมันสืบเนื่องมาจากธีมของเรื่องค่ะ โดยธีมของเรื่องเนี่ยจะคล้ายๆกับเกม Among Us หรือว่าบอร์ดเกมอย่าง Werewolf นะคะ ที่เราต้องมาตามหาคนที่ติดเชื้อค่ะ ซึ่งการหาคนที่ติดเชื้อก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทุกรอบด้วยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่ทำให้มันมีความเป็น roguelite ก็คือการที่เราติดอยู่ใน loop เวลาด้วยค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราโดนฆ่าตายหรือว่าโดนโหวตว่าเป็นผู้ติดเชื้อเนี่ยค่ะ เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะย้อนเวลากลับมา อัพค่า skill ของเราในการช่วยสืบหาคนร้ายโดยที่ไม่ให้ตัวเองตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้นะคะ ซึ่งความสนุกของเกมมันอยู่ตรงการไขปริศนา ทั้งในเรื่องผู้ติดเชื้อแล้วก็เรื่อง loop เวลาเนี่ยแหละค่ะทำให้ GNOSIA เนี่ยเป็นเกมที่เราอยากที่จะให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองสัมผัสมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนได้ลองเล่นเกมใน list นี้แล้วรู้สึกยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมให้เราทราบได้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ